ประชาชนผู้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นพ่อไบค์ฟร์เดดยังคงทยอยเข้ารับของพระราชทานหน้าพระบรม,มาชายาลักษณ์อย่างต่อเนื่องนะคะอีกด้านหนึ่งคณะผู้จัดงานก็อำนวยความสะดวกให้เกิดความรวดเร็วหลังจากมีผู้มารับของพระราชทานจํานวนมากติดตามจากคุณวันวิสาทินวัตรรายงานสดจากสนามกีฬาแห่งชาติคุณวันวิสาเชิญค่ะ คุณสรันทร์ค่ะสำหรับการเปิดให้ประชาชนรับของพระราชทานในกิจกรรมบายโฟดัสปั่นเพื่อพ่อในวันนี้แน่นอนว่ามีการจัดระเบียบโดยแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆ2วันวันละสี่กลุ่มย่อยเพื่อความสะดวกรวดเร็วคะ่ะแต่ว่าก็มีประชาชนบางส่วนที่มารับของพระราชทานไม่ตรงวันซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกให้คะ่ะผู้ที่จะเข้ารับ พระราชทานของในวันนี้ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อไป for o r Dad ผ่านทางเว็บไซต์ w w w b y ด e f o r d a d ไบส5ฟอรมาแล้วก่อนหน้านี้จำนวน9 9 9า9นวน99,999คนแบ่งรอบการรับออกเป็น2วันก็คือวันนี้และพรุ่งนี้ค่ะ โดยในช่วงบ่ายนี้ผู้ที่ลงทะเบียนร,ร่วมกิจกรรมลำดับที่25,001ถึง50,000จะเข้ารับของพระราชทานทั้งเสื้อจัก,กรยานสายรัดข้อมือและเข็มกลัดหน้าพระบรมชายาลักษณ์จนถึงเวลา17นาฬิกานอกจากนี้ยังพบว่าประชาชนบางส่วนนั้นไม่ได้มารับของพระราชทานตามวันเวลาที่กำหนดจากลำดับการลงทะเบียนซึ่งเจ้าหน้าที่ได้อำนวยความสะดวกให้ลงทะเบียนร,รับของเป็นกรณีพิเศษค่ะ รวมไปถึงกรณีรับแทนก็สามารถทําได้แต่ว่าต้องมีหลักฐานมอบฉันทะหรือว่าหลักฐานการลงทะเบียนของผู้ฝากรวมไปถึงบางกรณีที่มาด้วยกันแต่ว่าได้ลําดับรับของพระราชทานคนละวันก็สามารถมารับพร้อมกันได้ค่ะส่วนผู้ที่ทําหลักฐานการสมัครสูญหายหรือว่าเอกสารไม่ครบเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบการลงทะเบียนใหม่อีกครั้งเพื่อดําเนินการให้ประชาชนได้รับของพระราชทานครบทุกคน ทางนี้จะมีเจ้าหน้าที่กระจายอยู่ตามจุดต่างๆเพื่อคอยให้คำแนะนำกับประชาชนในทุกขั้นตอนค่ะเป็นที่สังเกตนะคะว่าตลอดทั้งวันของการเปิดให้ประชาชนรับของพระราชทานที่สนามสุขพัชลาใัยเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจมีความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัย ทางการขอความร่วมมือประชาชนไม่นำเป้หรือกระเป๋าใบใหญ่เข้ามาในพื้นที่จัดงานการตรวจกระเป๋าจากเจ้าหน้าที่ถึงสองชั้นและผ่านเครื่องสแกนตรวจวัตถุอันตรายวัตถุระเบิดแต่ก็เป็นไปด้วยความรวดเร็วค่ะ ทางนี้เจ้าหน้าที่ยังขอความร่วมมือผู้ที่จะเดินทางมารับของพระราชทานในช่วงบ่ายและวันพรุ่งนี้ควรจะแต่งกายสุภาพปฏิบัติตามคําแนะนําของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดเพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่สามารถมารับของพระราชทานได้ภายใน2วันนี้จะมีการกำหนดให้มารับภายหลังนะคะซึ่งเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นที่สำนักงานเขตท,ที่แต่ละคนนั้นลงทะเบียนเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้ย้ำว่าผู้ที่ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อทุกคนทั้ง10,000คนจะได้รับของพระราชทานครบทุกคนค่ะคุณสรัทนทรค่ะขอบคุณคุณวันวิสาค่ะ